ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาลองเล่นด่าน 12 อารามคนเดียวนะครับ ก็จะลองดูนะครับว่าผ่านหรือเปล่านะครับ โดยไอเทมผมก็เตรียมมาพร้อมแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราก็ไปดูคลิปนี้กันเลยครับ ไปลุย โอเคครับ และยังไงก่อนรับชมคลิปยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับผม โอเค แล้วก็หยิบ AF มาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบักไประเบิด JD นะครับ เดี๋ยว drop พวกนี้ทิ้งไปก่อน โอเค มาครับ บัก JD ปุ๊บ ตอนนี้ผมไม่ได้ล็อกห้องนะ ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้ามาแทรกหรือเปล่านะครับ ถ้าเข้ามาแทรกก็น่าจะเปลี่ยนคอนเทนต์นะตั้งชื่อคลิปเป็นอย่างอื่นนะครับ โอเค ตอนนี้เราวิ่งไปเลยครับ ลุยลุย คือตอนนี้ระเบิด JD ยังไม่เข้ามาเนี่ย มันค่อนข้างลงยากมากนะครับสำหรับด่านนี้ แต่พอมี JD อะไรก็อะไรก็แลดูง่ายหมดนะครับ นี่นะครับปาแป๊บเดียวก็แตกแล้วนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ คอมเมนต์ถามมาว่าระหว่างด่านนี้กับ ด่านโลหลานะครับ ควรลงด่านไหนดีนะครับ ผมแนะนำว่าให้ลงด่าน 12 อารามนะครับ เพราะว่ามันได้ระเบิดน้ำแข็งนะ พอเราได้ระเบิดน้ำแข็งนะครับ เราก็ไปฟาร์มเป็นระเบิด JD นะครับ ทีนี้เราก็ต่อยอดได้ยาวๆครับ คือโลหลานมัน ไม่ใช่บอกว่าของไม่ดีนะ แต่คือของต่อยอดอะด่านนี้ค่อนข้างดีกว่าครับ อย่างระเบิดน้ำแข็ง JD อย่างเงี้ยมันเป็นของเบสิกอะครับ ที่ ควรจะต้องมีอะนะครับ ฮัลโหลเพื่อน ปีนให้เราหน่อยดิ ปีนให้หน่อย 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 ปีนให้เราหน่อย คือเราบักน้ำแข็งนะครับ เรากลัวตายมากเลยตอนนี้ ไปเลยเพื่อน let's go เขาพูดป่าวะ ฮัลโหลครับ เขาน่าจะพูดหรือไม่ได้พูดวะ ผมไม่ได้เปิดเสียงเกมนะครับ เพิ่งเปิดเมื่อกี้เอง โอเค นี่เรามาลงกัน2คน ลงกับใครก็ไม่รู้นะ เพิ่งเจอกันในเกมเลยครับ โอเค ให้เขาปีนไหมครับ นี่จะเป็น cutscene นะครับ อันนี้ตัวเรายังไม่วาร์ปไปนะครับ ต้องรอ เขาเรียกว่าอะไรวะ ด่านต่อไปครับ ที่บอสมันถือไอ้ค้อนนะครับ นั่นแหละ ด่านนั้นแหละของจริง ไอ้วาร์ปมาแล้วเหรอ ผมนึกว่าไม่วาร์ปเนี่ย ฮัลโหลเดินไปให้หน่อยดิ เดี๋ยวผมตาย เดี๋ยวจะเดินไปเองวะ เดินเองเลยก็ได้ครับ ลองดู ลองดู โอเค อย่าตายนะ ขอแค่อย่างเดียวครับ W ได้มั่งไม่ได้มั่ง โอเค งั้นเดี๋ยวผมปีนให้แล้วกันครับ อย่าตกแล้วกัน ขอแค่นี้นะ ถ้ามันไม่ตกก็พอเล่นได้ครับ โอเค ตรงนี้เราก็ระเบิดไปเลยครับ โอ้คนนี้เขามีบอมรัวด้วยนะครับ เนี่ยบอมรัวเวกอะครับเป็นบอมด่าน โลหลานนะครับแปลว่าเขาน่าจะพอเป็นสำหรับด่าน PVE อยู่นะเนี่ยคนเนี้ยทำเป็นเล่นนะ ดูเหมือนตัวจะโล่งนะเนี่ยแต่ ยังมีบอมนี้ก็ถือว่าอุ่นใจได้ในระดับหนึ่งครับ โอเคตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับ อาจจะเป็นเหมือนเดิม โอเคครับ รอบอสเกิด โอเคมันเกิดแล้วครับบอสตัวนี้ ไม่ได้ดุอะไรมากนะครับสำหรับบอสตัวนี้ ไม่ได้มีพิษส่งอะไรมากระเบิดน้ำแข็งไปแล้วก็ระเบิดเจดีไปแล้วก็ไล่ยิงเลย อันนี้เราโดดหลบนะครับ ต้องกระโดดเป็นบาร์นะ มันหมดแล้วแล้วก็ไม่ต้องโดดแล้วอุ้ยผมตาย ไอ้เหี้ย เมื่อกี้โดดหมดแล้วไม่ใช่เหรอทำไมผมเจ็บวะ นี่ครับมีโล่เอฟกันอยู่นะโชคดีไป โอเค โอ้โห ขวานเขาใหญ่มาก เดี๋ยวหลบแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าไอ้ท่าหมุนนี่มันคุ้นๆนะ แบบท่าเดียวใช้หากินกันทั้งเกมครับท่าหมุนเนี่ย รู้สึกว่าโลหลานก็ใช้นะไอตัวผู้หญิงนะครับ ไอ ดากอนเอเลียก็ใช้ครับ ไอตัวจิ้งเหลนนะครับ ท่าเดียวหากินได้ทั้งเกมครับผม <laughs> โอเค ตายสวยงามครับ เรารีบไปครับเรารีบไป โอเค คิดว่าตัวผู้หญิงนี้คงไม่ได้ยากอะไรมากมายมั้ง ไม่ได้ลงด่านนี้นานมากครับ ตั้งแต่ได้ระเบิด JD กี่วันวะไม่ใช่ระเบิด JD ระเบิดน้ำแข็ง180วันก็ไม่ได้ลงเลยครับ ตรงนี้เรายิงตรงนี้นะ สวย เพื่อนเราหลุดเหรอ โอเคครับ โอเคระเบิดไป เข้า600โอเคครับ อัดบอสไปครับอัดบอสไป ขอดูอันนี้นิดนึงนะ คือก่อนหน้านี้ครับผมจะทำคอนเทนต์ด่านก็ในเรียคนเดียวอะครับแต่แม่งแบบผ่านยากมากเลย ผมเลยตัดใจแล้วครับ โอ้ชิบหายไปไม่ทันนะเนี่ย ทันวะทัน โอ๊ย อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยเส้นอะไรครับเนี่ยอึ๊บชึบ ชึบ ชึบโอเคโดดหลบไม่ยากไม่ยากไม่ยาก โอ้โห ฆ่าพวกร่างปลอมก่อนนะครับไอ้พวกนี้มันยิงแรงยิงแรงอยู่ ตายไหม ต้องตายแหละ ตอนนี้โล่มันไม่มีนะระวังนะครับ โอ้ เกิดที่ไหนรีบวิ่งออกมาเพื่อน โอเคสวยงาม มันมีปืนอะไรที่มันลงด่านนี้แล้วแรงไหมไม่แน่ใจว่า WR ซ้อนเนี่ยลงด่านนี้แรงมากเปล่านะครับนี่ไม่แน่ใจเลย WR ซ้อนนี่มันแรงเฉพาะบางด่านนะครับอย่างด่านโลหลานี่คือแบบปืนมันก็หมาเหมือนกันนะ แต่ปืนที่ผมคิดว่า แรงทุกด่านเนี่ย AF เลยครับ กระบอกเดียวจบทุกด่านจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยนะครับแต่พูดเรื่องจริงนะ แม่งปืนเดียวมันแบบจบทุกด่านเลยครับ เฮ้ยเพื่อนเราได้ AF เว้ยเอามาจากไหนวะนะ มัน drop เหรอ เคลียร์ตรงนี้ระเบิดระเบิดไปเลยครับ มอนค่อนข้างบางครับตรงนี้ เนี่ยวิ่งขึ้นไปข้างบนครับ บึ้ม สวยงาม เคลียร์หมดแล้วปะตรงนี้หมดแล้วนะ ชึบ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  ตรงนี้เหมือนจะฆ่าบอสได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกัน เฮ้ยเอาไม่ขึ้นสักทีวะ อย่าตกนะ ตกมาทีนี้แบบ ซึมเลยนะ โอเค สวยครับได้อะไรมาวะเนี่ย Galaxy Blade น่าจะเป็นไอเทมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ ผมไม่ได้ค่อยแน่ใจเรื่องไอเทมอะ เราก็ใช้หอกทัวริโป้ไปครับ หมดแล้วเหรอนี่ไงมาครับ หรือถ้าจะเป็นไอหอกที่คนนั้นใช้ก็ได้นะครับจิงกาเบลล่าครับอันนี้ก็ถือว่าใช้แรงเหมือนกันนะ โอเคหมดแล้วครับค่อนข้างสบายสบาย ด่านนี้ ไม่แน่ใจว่ามันปา ระเบิดเจดียังไงเนาะ เอาแล้วปืนนี้มาไงอะ What the hell บั๊กอะไรครับเนี่ย ตอนนี้มันรู้สึกว่า เหมือนจะบั๊กอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เราเปลี่ยนเป็นนี่ก่อนนะ โอเคปึ๊บ นี่เรารอกระสุน cooldown นะครับเอ้ยรอ skill cooldown โอเคเราก็ บักเจดีเหมือนเดิม ปาไม่ถึงเหรอ ระวังสิงโตด้วยนะครับ ผมก็ระแวงระแวงอยู่นะสิงโตเนี่ยจะรับผมตายเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้เลยนะ โอเคครับไป ยิงไปยาวๆเลยครับตรงนี้ไม่มีอะไรมาก บอกแล้วครับว่ายุคนี้มันเป็นยุคที่เอฟมันมีแล้วมันค่อนข้างสบายครับ ไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนด่านนี้ก็คือแบบยากมากเลยนะ โอเคตรงนี้เราเหลือสิงโตตัวนี้ครับยิงอัดไปเลย แป๊บเดียวน่าจะผ่านครับ ต้องยิงอะไรสิงโตนี่เหรอ แบบนี้ปะทำถูกไหมเนี่ย โอเค ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ใช่แบบเขาเรียกว่าอะไรวะแบบมือโปรอะครับเกี่ยวกับด่านนี้นะ ผมก็ผู้เล่นธรรมดาเนี่ยแหละครับ ไปอัดไป คนที่เขามีโล่นะครับเล่นอยู่ในโล่ดีกว่ามา จะได้ไม่เปลือง F มากนะครับ สวย ไปครับ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปตรงนี้กัน ข้างล่าง นี่ไง ผมปวดหัวการแก้ตรงนี้มากเลย ดูจากฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานะครับ เขาบอกว่า เอาลอง สามเหลี่ยมกลม ไม่ถูกนะครับ อันนี้ก็ไม่ถูก กลม สามเหลี่ยม แล้วก็อะไร กลมกลม แล้วก็อะไรอีกอะฟ้า ฟ้าสามเหลี่ยม ใช่เหรอ What the fuck เป็นกลมกลมนึงนะ กลม เขียว ส้ม ส้ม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 อันนี้ละ แล้วก็ฟ้าส้มนี่ไงแบบนี้ครับถูกต้อง ประมาณนี้ผมแม่งชอบโง่ด่านเนี้ย ครับประมาณนี้เลย ผมโง่มากเลยนะไอ้พวกการแก้ไขพวกปริศนาอะไรพวกเนี้ยครับ รู้สึกว่าไม่ค่อยทันนะครับ แต่อันนี้บอสค่อนข้างบางปะ ไม่โหดมาก นี่ขนาดเป็น last boss นะครับเป็นบอสใหญ่สุด ลองดู เนี่ยบางมากเลยเห็นปะแล้วเลือดไม่มีแค่2หลอดครับเพราะฉะนั้นยิงไปเลยครับชิวๆ อย่าจ้องแสงชิบหายแล้วผมไปจ้อง แต่เรามี AF ครับเราไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วตัวไหนตัวจริงวะเนี่ย ยิงไปก่อนไม่รู้ตัวไหนตัวจริงยิงไปก่อน ยิงไปก่อนครับ ไม่รู้เทคนิคหรอครับยิงไปก่อนยิงมั่วๆไปก่อน เสานี้ เฮียครับเสามันเสาเพิ่มเลือดเปล่าวะ ไม่รู้ครับไม่รู้ยิงไม่รู้ไม่ชี้ตอนยิงไปก่อนครับ โอเคตอนนี้เราตาบอดแล้ว ชิบหายแล้วครับเรามองไม่เห็นหลอดเลือดข้างล่างด้วย โอเคมาใหม่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพื่อนช่วยยิงหน่อย เอาปืนเราไหมเนี่ย มันบอดนานจังเลยตาเนี่ย เมื่อไหร่จะหายวะ ระเบิดไปรู้สึกว่าปืนเบาก็ระเบิดไปเหมือนเดิมครับ ระเบิดไปครับ หนึ่งระเบิดนี้มันอยู่ได้กี่วิวะ ผมขอลองนับนะ 1 2 3 4 5 6แล้วแม่งโดนแสงอะไรวะเนี่ย อ๋อโอ้ ซิดเลยนี่หว่า เฮียโดน รำคาญลูกตาบ้างเลยเมื่อไหร่มันจะหายวะ เคียบ ไอ้เสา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 ยิงเสาเพื่อนยิงเสา สวยครับ เพื่อนเราตายแล้วครับเรียบร้อย โอเค ผมว่าเราจะไม่ตายนะ พวกนี้ระดับง่ายก็ยังค่อนข้างผ่านยากอยู่นะเนี่ย3คนนะไอ้นี่2คนนั่นน่ะ โอเคระเบิดอีกลูกนึงน่าจะจบแล้วแหละตอนนี้ โอเคครับ สวยงามก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการลงด่าน 12 อารามกับเพื่อนอีกคนหนึ่งนะครับ ตอนแรกจะลงคนเดียวไง แต่เจอคนหนึ่งเข้ามาในห้อง ก็เป็นการลง2คนแล้วกันนะครับ โอเคคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับ จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน